ผมรอมานานมากนะครับสำหรับการทำคลิปข้อมูลของหุ่นตัวนี้ ผมคอยตามเช็คข้อมูลตลอด จนกระทั่งในที่สุด หลังจากกันพลาตัวนี้ออกมา ข้อมูลทั้งหมดก็ออกมาครบแล้ว ดังนั้นผมก็ไม่รอช้าทำคลิปนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ โดยเช่นเดิม ผมจะขอเรียกชื่อหุ่นตัวนี้ตามคาตาคานะภาษาญี่ปุ่น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกข้อมูลของหุ่นตัวนี้กัน กับ mobile suit ขั้นสุดยอดของกองทัพ Kingdom of Foundation Black Knight Squad Cal-re.A Kingdom of Foundation ประเทศขนาดเล็กที่อยู่ทางใต้ของแถบยูราเซีย ในช่วงสงครามที่ผ่านมา พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากทางกองทัพซาฟในการต่อสู้กับสหพันธรัฐยูราเซีย ที่เป็นพันธมิตรของกองทัพโลกนะครับทำให้ประเทศเล็กๆแห่งนี้ ได้รับทั้งกำลังอาวุธและเทคโนโลยีต่างๆ จากกองทัพซาฟโดยตรง อีกทั้งผู้นำประเทศแห่งนี้ อย่างออร่ามาฮาไครเบอร์ยังเป็นอดีตนักวิจัย Arcode Project ที่ได้รับการช่วยเหลือจากกิลเบิร์ตดูรันดัลให้ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศอีกครับทำให้ทั้งการที่เธอได้รับการสนับสนุน และยังเป็นประเทศที่เห็นด้วยกับ Destiny Plan ของประธานดูรันดัลอีก จึงทำให้ไม่แปลกใจเลย หากประเทศนี้จะมีเทคโนโลยีของซาฟอยู่มากพอสมควรนะครับ กระทั่งในช่วงหลังสงครามระหว่างสหพันธ์กับแพลนครั้งที่ 2 คาดว่านะครับ ขณะที่ Strike Freedom Gundam ถูกส่งมายังประเทศออฟเพื่อเก็บรักษา ก็ถูกบุคคลไม่ทราบฝ่าย บุกเข้าโจรกรรมไป ก่อนที่ในภายหลังจะสามารถเก็บกู้คืนมายังประเทศออฟได้สำเร็จ ด้วยความช่วยเหลือของ Kingdom of Foundation นั่นเอง ซึ่งแผนการในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นของฝั่ง Foundation นั่นแหละครับทำให้ในช่วงนั้นพวกเขาจึงได้รับข้อมูลของ Strike Freedom Gundam ไปทั้งหมดทำให้หลังจากนั้นพวกเขาได้ใช้ข้อมูลร่วมกับเทคโนโลยีของ SAF พัฒนา mobile suit รุ่นใหม่ ที่หวังจะให้เหนือชั้นยิ่งกว่า Strike Freedom จนกระทั่งในที่สุดก็ออกมาเป็น mobile suit ประสิทธิภาพสูงขั้นสุดยอด อย่าง NOG M2D1E Black Knight Squad Cal-re.A ซึ่งคารุระนอกจากจะได้เทคโนโลยีต่างๆของทางซาฟมาแล้ว ยังมีเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ ที่ทาง Foundation ได้พัฒนาต่อยอดขึ้นมาเอง ทั้งระบบเกราะรุ่นใหม่ ระบบชี้เป้า และยานสนับสนุนเฉพาะสำหรับ mobile suit ตัวนี้อีก 3 ลำ ซึ่งโดยยานสนับสนุนที่เพิ่มมาทำให้คารุระจึงถูกออกแบบมาให้มีcockpit แบบ 2 ที่นั่งครับ เพื่อให้สำหรับนักบินหลักในการบังคับต่อสู้ในสนามรบ และนักบินรองคอยควบคุมระบบอาวุธเสริมให้ โดยจะมีนักบินหลักเป็นออเฟลัมทาโอ นายกรัฐมนตรีของ Kingdom of Foundation ผู้ซึ่งเป็นอาโคสเหล่า Coordinator ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาของออร่ามาฮาจนมีความสามารถมากกว่า Coordinator ทั่วๆไปกับอินกริดเทรดอลอีกหนึ่งอาโคสที่ได้รับหน้าที่ให้เป็นนักบินรองอยู่ที่ด้านหลังครับ พร้อมกับตัวหุ่นยังได้มี layout และการติดตั้งอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงความสามารถที่เหมือนกับ Strike Freedom แทบจะทุกประการครับ เนื่องจากจะเรียกว่าได้แรงบันดาลใจหรือก๊อปมาทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ อีกทั้งการตั้งชื่อหุ่นของพวกเขาเป็น Black Knight กลุ่มอัศวินดำแท้ๆ แต่ดันมีตัวเครื่องที่เป็นสีขาวอีกนะครับ อาวุธและอุปกรณ์บนคารุระ อย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ จากแรงบันดาลใจอย่างมากที่ได้รับจาก Strike Freedom ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้แทบจะเป็นเงาสะท้อนของ Strike Freedom เลยก็ว่าได้ และในระหว่างที่ผมเจาะอาวุธแต่ละชิ้น ผมจะทำการเปรียบเทียบแต่ละชิ้นไปด้วยเลยนะครับ เริ่มจากอาวุธที่อัปเกรดขึ้นมาก่อนอย่าง AMS Enhanced Sword ดาบต่อต้าน Mobile Suit ที่มีลักษณะคล้ายๆกับของพวกรุโลอานะครับ โดยจะเป็นดาบที่มีความยาวพอๆกับ beam saber ทั่วๆไป แต่ตัวดาบจะเป็นดาบแบบ physical ตามส่วนที่เป็นคมของใบดาบ ซึ่งจะติดตั้งไว้ 2 unit ที่ส่วนเอวทั้งสองฝั่งนะครับ High Energy Beam Rifle อาวุธระยะไกลหลักของตัวเครื่อง เป็นโมเดลเดียวกันกับที่ใช้บนรุโลอา และเนื่องจากทำมาเพื่อก้าวข้าม Strike Freedom จึงมีความแรงที่มากกว่า Hyper Energy Beam Rifle ของทางฝั่งนั้นครับ เมื่อไม่ได้ใช้งานจะสามารถเก็บไว้ที่ด้านหลังเอวได้ Adro on C Hyper Impulse Gun เป็นปืนนำแสงที่มีลำกล้องขนาดใหญ่ที่ส่วนอกของตัวเครื่อง ซึ่งจะอยู่ภายใต้เกราะป้องกันอีกทีหนึ่งครับ เมื่อจะใช้งานตัวเกราะจะทำการเปิดและหันขึ้น เผยให้เห็นปากกระบอกปืน พร้อมสำหรับทำการยิงนั่นเองครับ และเช่นเดิมทั้งประเภทอาวุธกับตำแหน่งที่ติดตั้ง มันคือคาริดัสของ Strike Freedom แต่อาจจะถูกอัปเกรดขึ้นมาจนน่าจะมีความแรงทัดเทียมกับทวาสเตอร์ของ Type 2 เลยก็ได้นะครับ Ameritas Beam Shield โล่พลังงานแสงที่ถูกติดตั้งไว้ที่แขนทั้งสองฝั่งสำหรับการป้องกันการโจมตีจากระยะไกล โดยเหมือนเดิมหุ่นเขาก็มาเกียร์ 2S มันเป็นโล่แบบเดียวกับ MX 2200 ของ Strike Freedom อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ตรงที่ส่วนหน้าของเกราะแขนที่เป็นส่วนติดตั้งโล่แสงนั้น จะมีอาวุธอีกหนึ่งชิ้น อย่าง Rock Claw Morsus Mortis กรงเล็บ Physical เพื่อเสริมในการต่อสู้ระยะประชิดครับ สหัสลาภูชะ Remote Weapon Pod อาวุธประเภทดากูลที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยฝั่งของ Foundation ครับ ติดตั้งไว้ที่ส่วนปีกของตัวหุ่นจำนวน 8 unit และทาง Foundation เขาก็ได้อัปเกรดขึ้นเพื่อข่ม Super Dragoon ของ Strike Freedom อีกตามเคยครับ สหัสรภูชะ นั้นจะมีช่องยิงลำแสงทั้งหมด 4 ช่องใน 1 unit อีกทั้งที่ด้านข้างของทั้งสองฝั่ง จะมาพร้อมกับตัวปล่อย beam blade ขนาดประมาณ beam saber ไว้สำหรับโจมตีระยะประชิดไว้ด้วย สุดท้ายคือมันยังได้ติดตั้งเทคโนโลยีเกราะรุ่นใหม่ อย่าง Femtech Armor เข้าไปอีกทำให้ยากต่อการทำลายมากยิ่งขึ้นครับ จากการที่คารุระมีจุดมุ่งหมายในการให้ mobile suit เครื่องนี้เป็นสุดยอด mobile suit ของพวกเขา จึงได้มีการติดตั้งระบบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Foundation จะสามารถพัฒนาขึ้นมาได้ ลงไปในตัวหุ่นนี้ทั้งหมด เท่าที่จะทำได้เลยนะครับ งั้นผมจะมาเริ่มกันจาก Femto Technology Armor หรือเกราะ Femtech ระบบเกราะรุ่นใหม่ของทางฝั่ง Foundation ที่ได้มีการพัฒนาขึ้น เพื่อไว้ป้องกันการโจมตีจากอาวุธประเภทลำแสง ได้ตั้งแต่อาวุธประเภท beam ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง ซึ่งมันจะถูกพัฒนามาเพื่อชนกับ Phase Shift Armor เกราะป้องกันการโจมตีแบบ physical ของทั้งกองทัพสหพันธ์โลก และกองทัพซาฟ โดยนอกจากการป้องกันแล้ว ระบบเกราะนี้ยังสามารถดูดซับพลังงานลำแสงที่ยิงเข้ามา เพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่ภายในตัวเครื่องได้ ซึ่งชื่อเกราะเฟมโตนี้ เป็นการตั้งชื่อตามความแข็งแกร่งของพื้นผิวตัวเกราะที่ละเอียดมากๆ ไปจนถึงระดับเฟมโตเมเตอร์ครับ หรือจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ความละเอียดในการป้องกันของระดับเฟมโตมิเตอร์นั้น จะมีความเล็กที่เล็กกว่าระดับนาโนเมเตอร์ ลงไปอีก 2 ระดับเลย ซึ่งเล็กมากๆทำให้มันมีประสิทธิภาพอันสุดยอดในการใช้งานจริงครับ Levitator ระบบลอยตัวต่อต้านแรงโน้มถ่วงที่ติดตั้งมากับปีกของคารุระครับ ซึ่งตรงนี้เป็นการคาดการณ์ของผมนะครับ โดยเมื่อทำการบิน ปีกของตัวหุ่นจะยืดออกเพื่อใช้ระบบนี้ และถ้าหากปล่อยสหัสราบูชะออกไปแล้ว unit ที่ส่วนปีกจะปล่อยอนุภาคลำแสงออกมาเป็นรูปร่างปีก หรือก็คือ Wing of Light ซึ่งก็น่าจะเหมือนกับระบบ Voiture Lumiere ที่ผมออกเสียงภาษาฝรั่งเศสไม่ค่อยถูกนะครับ แต่โดยรวมๆก็จะเหมือนกับของ Destiny และใช่ครับ เหมือนกับของ Strike Freedom อีกเช่นเคย AMO 01 Ziggurat จะเรียกมันว่าเป็นแค่ระบบดรากูนหรือเป็นยานรบดีล่ะครับ เพราะมันเป็นระบบสนับสนุนควบคุมระยะไกลขนาดใหญ่ที่ใหญ่เกือบจะเท่ายานรบเลย มีจำนวนทั้งหมด 3 ลำ และมันยังมีอาวุธจำนวนมากอย่างกับคลังแสงเคลื่อนที่ที่มีไว้เฉพาะสำหรับคารุระติดตั้งไว้อีก ทั้ง High Energy Beam Cannon ปืนใหญ่ลำแสงที่ติดตั้งไว้ที่ส่วนหน้าของยานสำหรับการยิงจากระยะไกลมากๆได้ และด้วยการที่มันยังมีระบบ Gauchematic Panzer ระบบเบี่ยงเบนลำแสงที่เราจะเคยเห็นกันบน Forbidden Gundam มาก่อน โดยมันจะใช้อนุภาคคอลลอย ลักษณะคล้ายๆกับ Mirage Colloid ในการทำงานโดยใช้สนามแม่เหล็กแรงสูง ยึดอนุภาคเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกัน เพื่อกำหนดทิศทางของลำแสงที่จะเบี่ยงเบนไปครับ โดยระบบนี้จะทำให้ปืนใหญ่ของซิกูแรตสามารถยิงได้จากทิศทางที่เป็นไปไม่ได้อย่างหลังที่กำบังนั่นเองครับ Quadruple Missile Launcher ช่องยิง missile จำนวนมากที่ติดตั้งอยู่รอบตัวยาน ซึ่งเท่าที่ผมนับได้ก็ปาเข้าไป 44 unit unit ละ 4 ช่องยิง ก็ทำให้สามารถยิง missile ได้พร้อมๆกันถึง 176 นัด ซึ่งก็อย่าลืมว่ามันมียานซิกูแรตถึง 3 ลำนะครับจำนวน missile จึงมหาศาลมากๆ และอาวุธทั้งหมดยังทำงานไปพร้อมกับระบบ Laser Eye Targeting System ระบบชี้เป้าด้วยเลเซอร์สีแดง บนส่วนหัวบริเวณตาของคารุระ ที่นอกจากจะใช้ชี้เป้าให้ยานแล้ว ยังเป็นตัวชี้เป้าให้กับ mobile suit โดรนของ Foundation อีกด้วยครับ โดยที่ระบบชี้เป้าและควบคุมเป้าหมายของซิกุรัตจะเป็นหน้าที่ในการบังคับของอินกริดนักบินรองของคารุระครับ เกร็ดเล็กน้อยแต่ในคราวนี้จะจำนวนมากนะครับ อย่างที่เราทราบกันธีมชื่อหุ่น Foundation จะมาจากเทพทางฝั่งอินเดียในศาสนาฮินดูนะครับ ซึ่งสำหรับคารุระจะมีการอ้างอิงด้วยกัน 2 แบบ คืออย่างแรกคือเทพคาลาในภาษาอังกฤษ ซึ่งในไทยเราจะรู้จักกันในชื่อพระกาฬชัยศรี นอกจากนั้นในไทยยังมีประดิษฐานอยู่ณศาลหลักเมืองกรุงเทพด้วยนะครับ อย่างที่ 2 คือหากอ้างอิงจากการออกเสียงแบบภาษาญี่ปุ่นว่าคารุระก็จะสามารถอ้างอิงไปถึงชื่อการูด้าในภาษาอังกฤษของครุฑได้เช่นกันครับซิกุรัตเป็นชื่อโบราณสถานรูปทรงพีระมิดที่ตั้งอยู่ในแถบเมโสโปเตเมียโบราณหรือก็คือแถวๆตะวันออกกลางในปัจจุบันครับมอซัสมอติสจะแปลจากภาษาลาตินว่ารอยกัดแห่งความตาย ซึ่งตอนที่ผมหาข้อมูลเจอคำว่ามอติสทีแรก เนื่องจากผมเคยดูเกมเฟสของท่านมือสดรอแฮนทำให้คำว่าแตกที่หมายถึง death ลอยเข้ามาในหัวผมเลยนะครับ สหัสรภูชะ ดากูลของฝั่งคารุระ มีความหมายในภาษาสันสกฤตว่า A Thousand of Arms ที่ในภาษาไทยจะหมายความว่าพันกรหรือพันแขน ซึ่งก็ดูเหมาะกับความสามารถบนตัวหุ่นดีนะครับ อเมริทัสโล่แสงของหุ่นเป็นภาษาอเวสถาน ชื่อของเทพเจ้าโซโรอัสเตอร์ ซึ่งเป็นแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นอมตะของพระเจ้าในแถบนั้นนะครับ อาโดรออนซี ชื่อปืนใหญ่ที่ส่วนอก ยังมาจากชื่อเทพเจ้าอาโดรอา เทพสูงสุดของลักบาล่าแถบแอฟริกากลาง ส่วนออนซีเป็นหนึ่งในรูปโฉมหลักของเทพอาโดรอานั่นเองครับ ความโกลาหลของมนุษยชาติที่ Kingdom of Foundation ได้ก่อขึ้น ทั้งแผนลวงเพื่อหวังจะสังหาร Kira Yamato กับกลุ่มคอมพาส การทำลายสหพันธรัฐยูราเซีย และการลักพาตัวลักซ์คลาย จนไปถึงการใช้เรเควียม ขู่บังคับผู้คนทั้งโลกให้ดำเนินแผน Destiny Plan ของอดีตประธานสูงสุดของแพลนดูรันดาลต่อไป ทำให้ในที่สุดกลุ่มคอมพาสที่เหลือรอด ได้มุ่งหน้ามายังบริเวณดวงจันทร์เพื่อเผชิญหน้ากับพวกเขา เพื่อหวังจะทำลายเรเควียมลงให้สำเร็จครับ ซึ่งหลังจากที่อินกริดเทรดอร์ไม่สามารถคุ้มกันลักซ์คลายจากการบุกชิงตัวไปได้ทำให้ออเฟลัมทาโอ โมโหถึงขีดสุด ขึ้นบังคับคารุระออกไปยังแนวหน้ากับอินกริดและยานสนับสนุนซิกูแรตอีก 3 ลำ จะทำลายล้างกลุ่มคอมพาสให้สิ้นซาก เขาได้เข้าร่วมประสานการโจมตีกับชูราเซอร์เพนทีน ในศึก 2 หุ่น 3 คนขับบวก 3 ยานรบลุม mobile suit รุ่นเก่ากว่า อย่าง Strike Freedom Gundam Type II ของ Kira Yamato เพียงเครื่องเดียวนะครับ คารุระได้ใช้สหัสราบูชะในการกดดัน พร้อมกับระดมยิงจากซิกูแรตใส่อย่างหนัก อีกทั้งยังต่อสู้ระยะประชิดพร้อมกับชูราจนทำให้ Type 2 เสียหายอย่างหนักครับ จนในที่สุด ออเฟก็ได้ไล่ตอนคีระมาจนจนมุมได้ Type 2 หมดสภาพการต่อสู้ ทั้งอาวุธที่ถูกทำลายกับพลังงานตัวเกราะที่โดนโถมกระหน่ำโจมตีจนหมดลงไป ชูราจึงได้ใช้ชีวะของเขาโจมตีเพื่อจะปิดฉากการต่อสู้ในครั้งนี้ลงให้ได้ แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นครับ เมื่ออัสซันซาร่ากระโจนเข้ามารับการโจมตีไว้ให้ อีกทั้งลักซ์ยังขับยานสนับสนุนรุ่นใหม่มาให้คิระทำให้ออเฟที่เห็นเช่นนั้น จึงอาศัยจังหวะที่จะกำจัด Type 2 ลง พร้อมกับที่อินกริดจึงได้สั่งโจมตีอาวุธทั้งหมดจากซิกุแรสใส่ท่ามกลางควันระเบิด คิระสามารถรอดจากการโจมตีมาได้อีกครั้ง จากการที่เขาได้ประกอบร่างเข้ากับยานเสริมได้สำเร็จ จนกลายเป็น Mighty Strike Freedom Gundam รับการโจมตีไว้ได้ทั้งหมด ทางฝั่งออเฟยิ่งเกรี้ยวกราดมากยิ่งขึ้น เมื่อลักซ์มาร่วมยังสนามรบ พวกเขาจึงได้ระดมยิงซ้ำไปอีกหนึ่งรอบ แต่ในครั้งนี้ถูกการโจมตีสวนกลับโดยมวลกระแสไฟฟ้าอันมหาศาลและลำแสงพิฆาตของ Mighty Strike Freedom ทำให้ซิกุรัสทั้ง 3 ลำ กับยานรบในกระบวนทัพทั้งหมดถูกทำลายลงในครั้งเดียวครับ คารุระจึงได้มุ่งหน้าเข้าปะทะกับไมตี้ในระยะประชิด และเตรียมพร้อมจะทำการยิงปืนใหญ่ที่ส่วนหน้าอก ก่อนจะถูกไมตี้ยิง Disruptor ใส่แขนซ้ายจนพังเสียหายครับ ก่อนที่วาระสุดท้ายของคารุระจะได้เข้ามาถึงเมื่อไมตี้ได้พุ่งเข้าใส่ พร้อมกับใช้ฟุซุโนะมิทามะ แทงเข้ากลางลำตัวของหุ่น กับการระเบิดของเรเควียมที่ถูกทำลายลงอยู่เบื้องหลัง ก่อนที่ตัวหุ่นคารุระจะเกิดระเบิดขึ้น สังหารออเฟรัมทาโอ และอินกริดเทรดอร์ที่คอยกอดเคียงข้างเขาในวาระสุดท้าย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Black Knight Squad คารุระ Final Boss ของ Gundam Seed Freedom ที่ผมรอคอยจะทำตัวนี้มานานมากๆ ข้อมูลก็ไม่ออกมาสักที ต้องรอยันมีกันพลาออกมากันเลย แล้วก็ผมจะเสริมข้อมูลเข้าไปเท่าที่จะหาได้ เพราะคารุระนั้นมีฉากที่ออกมาแค่นิดหน่อยในช่วงท้าย เลยกลัวว่าคลิปจะสั้นไป และหวังว่าทุกคนจะชอบเนื้อหาที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สุดท้ายขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ อยากให้ยอดซับในช่องของผมเติบโตขึ้นเยอะๆ จะได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ